สวัสดีครับ สวัสดีครับสีเพื่อนนะครับนะมารับเงินดีกว่าครับ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะถอนเงินดีกว่าครับ ไม่ต้อง พูดอะไรเยอะนะครับนะ คลิกตรงนี้ครับเพื่อเรียกคืนก่อนนะ โอเคให้อยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นกดถอนเลยครับ เอา ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดถอนเลยนะครับ โอเคนะครับเงินเข้าแล้วนะครับเงินเข้าที่สี่โมงสี่สิบเอ็ดนะครับ สี่พันเก้าร้อยหก นะครับ นะ สี่พันเก้าร้อยหก นะครับเข้าตอนถอนตอนสี่โมงสามสิบเจ็ดนะครับ สี่โมงสามสิบเจ็ดเข้าตอนสี่โมงสี่สิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่นาทีครับสี่นาทีเงินเข้านะครับนะยังไวเหมือนเดิมนะครับ ครับถอนครั้งล่าสุดนี้เนาะ แล้วก็ ถอน มาแล้วทั้งหมด ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยสี่สิบหก บาทนะครับถอนครั้งที่ หนึ่งร้อยหก นะครับอ่ะแค่นี้ก็แล้วกันนะครับใครสนใจก็ตามมาได้ กดสมัครลิงก์ใต้คลิปเสร็จแล้วก็ทักหาโค้ชนะครับเดี๋ยวโค้ชจะนำไปอีกครับสวัสดีครับ